ก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล่าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึ้งขั้งขอระคังข้างฝาขอโงูใจกล้าตจัจานใช้ดีชอชิงตีดังช่อช้างวิ่งหนีขอโซลามีชอกระเชิคู่กัน,กนย่อยหิงโซภาโดยชดาสวมพลันต่อประตักหุนพัน าเข้ามารองทอนั่งบนโทหน้าขาวท่อผู้เท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองท่อเด็กต้องนิมนต์ท่อเต่าหลังตุงท่อทุงแบกคนทอทหารอดทนท่อทงคนนิยมโดนูขควักไข่เบาใบไม้ทับทมพอปลาตากมพอพึ่งทำรังพอฟ้าทนทานพอผ่านวางตั้งพอฝันสะอาดจังพอ กลาเมมามาคึกคักยยยักษ์เขี่ยวใหญ่รอเรือภายไปรอลิงไต่าราวว่าแวะลงยาสอดสลาเงียบเงาสอดฤีหนวดยาวสอดเสื้อดาวขนอขอหีใใ่ผ้าลอดสุลาท่าพยอมขออ่างเนื้องนองหอนกูตาโต